ผมว่าเรื่องของดีไซน์ตอนนี้มันเร็วมาก จะให้มัน sustain ได้ให้มันอยู่ได้นานได้เนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรา identity ของตัวเราใครมาขโมยเราไม่ได้ ในส่วนของครอบครัว เราเป็นผู้ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์มี partner ที่เป็นชาวต่างชาติจำได้เลยว่าตอนนั้นอยู่ที่นิวยอร์กทาง partner ท่านนั้นก็ WhatsApp เข้ามาเขาไม่ available สำหรับเราแล้วนะ เพราะว่าเขาเขาคิดว่าเขาได้ partner คนใหม่ แวบแรกเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะทำยังไงต่อกับธุรกิจเราภรรยาผมก็บอกว่าทำไมไม่ลองทำดูเอง แล้วก็แน่นอนไอ้สิ่งที่เราถูกเขาใช้ สิ่งที่เราได้รับใช้ทั้งทาง partner เราก็ดีหรือทาง interior ที่เราสะสมประสบการณ์มาในการพูดจาแลกเปลี่ยน ในแง่ของเรื่องดีไซน์มาเป็นเวลาสิบปีเนี่ยก็ได้ค่อยๆ come up ขึ้นมา ในสมองเราว่าเฮ้ยเราเคยคุยแบบนี้เราเคยทำแบบนี้ พอวันที่ partner ไม่อยู่ มันเหมือนเราไม่มีใครมาคุม ไม่มีใครมาสั่ง ไม่มีคนมากำหนด direction เรา เราก็เลยเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ผมเชื่อว่าจะสวยอ่ะ มันควรจะมีหลายองค์ประกอบหลาย element มันคงไม่ใช่มีแค่โซฟา coffee table armchair เราจบเราควรจะมีในส่วนของที่เป็น painting ไหม เราควรจะมีในส่วนของ sculpture หรือเปล่าอาจจะมี element อย่างอื่น แต่คำว่าเยอะนอกจากตรงที่ element ที่จะใช้เยอะแล้วเนี่ยเรื่องของสี นะครับเราควรจะ have fun กับการที่ที่เราจะใช้สีในการทำงานเราก็ carry on ไอ้ความเป็นตัวเราบวกกับ identity ของเราที่เรา create มันขึ้นมาเนี่ยเผอิญมีคนเห็นตรงกับผมด้วย มันก็เลยทำให้งานเรา ค่อนข้างที่ที่จะเป็นในแบบฉบับของเราอะครับ เวลาทำงานเลยผมชอบทำงานคนเดียว ต้องใช้สมาธิพอสมควรลูกน้องก็จะทราบเพราะผมจะบอกก่อนว่าวันนี้ผมจะทำโปรเจกต์นี้นะเขาจะรู้แล้วว่า ถ้าไม่มีความจำเป็นก็จะไม่เข้ามารบกวนผมก็จะอยู่ออฟฟิศทั้งวันถ้าถ้าหัวเล่นๆหมายว่าถ้าคิดออกแล้วมันต่อเนื่องเนี่ยไปเรื่อยๆสองผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่เราเก็บกันเก็บมาเอง จากการเดินทางการไปดูงานต่างประเทศแล้วก็สถานที่ที่เราไปเราก็จะมีการ take note เราก็จะมีการถ่ายภาพจะมีในส่วนของที่เป็นไฟล์ที่ผมเก็บเอาไว้ จากพอเราไม่มี background เรื่องดีไซน์เราก็จะมี limitation ในสิ่งที่เราคิด แต่วันนี้ไอ้สิ่งที่มันด้อย มันกลายเป็นจุดเด่นของผมทั้งหมด เพราะผมไม่ได้เรียนจบด้านนี้ไอ้งานผมออกไปมันก็อาจจะไม่ใช่มาเป็นกฎระเบียบที่ถูกสอนกันมาในมหาวิทยาลัยเป็นอะไรที่แตกต่างในตัวเรา วันนั้นจนวันนี้เนี่ยผมก็ทำมางานอยู่นี่ก็สิบกว่าปี มันมีทั้งของสะสมและของเก็บที่เป็นจะใช้ในงานกับที่ใช้ส่วนตัวไอ้ส่วนของส่วนตัวเนี่ยอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผม believe แล้วก็เชื่อในเสมอว่า ฟอร์มมันน่าจะมาคู่กับฟังก์ชัน ยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเก้าอี้ทำงานที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย มันต้องสามารถ adjust ในทุกทุกสรีระที่ผมจะนั่งได้ สามารถทำให้เราได้นั่งได้นานขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าสวย ฟังก์ชันต้องตอบโจทย์ด้วย เพราะเราไม่สามารถมีของทุก item ให้ลูกค้าลองนั่งได้ในในในงานที่ผมทำนะครับดังนั้นทุกอย่างมันต้องผ่านการใช้งานของผมมาก่อนแล้วว่าผมเคยลองไป touch and feel มาแล้วว่ามันดีจริง ผมว่าเรื่องของดีไซน์ตอนนี้มันเร็วมาก ถ้าเราตามเทรนด์เยอะๆหนึ่งเลยเราจะเสียความเป็นตัวเอง เทรนด์มันมาเร็วแล้วมันไปเร็วทำยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ให้ให้งานเรามันแตกต่างจากทางคนอื่น จะให้มัน sustain ได้ให้มันอยู่ได้นานได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา identity ของตัวเรา มันมาใครมาขโมยเราไม่ได้ ตัวของที่จะใช้ในงานโปรเจกต์ผมเนี่ยเราก็จะ seek สิ่งที่มัน unique สิ่งที่มันแปลกที่ที่จะเอามาใช้ในงานเราที่ผมบอกผมสะสมมาเรื่อยๆนั้นผมก็คงอย่างที่ผมบอก ผมคงยังต้องหา input เข้ากับตัวเอง แล้วก็เป็นตัวเองในแบบฉบับผมให้ได้นานที่สุด สิบสาม ปีที่เราเปิดมาจากวันแรก มันก็มาไกลประมาณนึงนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมผม appreciate เหมือน attach และทำให้เรามีกำลังใจอยู่ทุกวันนี้คือ ผมได้รับการยอมรับนั้นสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ คนมาหาผม เพราะมาหาผมนั้นผมมีหน้าที่ทำยังไงก็แล้วแต่ที่เขามาหาแล้วเขาไม่ผิดหวัง key ที่ทำให้วินาโต้ประสบความสำเร็จที่สุดคือ ผมรักในสิ่งที่ผมชอบ อย่างเช่นผมผมมี magazine เล่มโปรด เอ ดี ผมรู้สึกว่ามันเป็น magazine ที่ขลังมาก ๆ เลย ดูทุกครั้งก็จะมีความสุขเฮ้ยแต่มันจะดีมากเลยนะ ถ้าวันหนึ่งเขามาสัมภาษณ์ผม แล้วก็มีงานของผมไปออกอยู่ในในในสื่อของเขาเนี่ยไอเวทีระดับโลกอะไรอย่างนั้นก็ขอให้มันเป็นอีกระดับหนึ่งแต่แค่นี้ผมคิดว่าผมก็คงคงจะมีความสุข คงจะตายตาหลับแล้วนะฮะ